บาดเน มาหัวเราะกันมวนเล่น พอได้ต่ออายุกะโยมเอ้ย โอ้ยน้อแม่ คันบ่ดังคือปืน ให้มันดังคือ โทติดแขกนกดังตึมแมงแมง ยืมคำกำมาเว้า เอาคำกำออกมาวาง แม่เอ้ยแม่ ประวัตินางโนรา หลานคำทองที่จะให้พวกพี่น้องปกครองทารก แม่มา มานี่ ก้าวจะนั่งนี่ให้แกน้อย โอ้ยน้อแม่ห้องของก่อน